เธอนอนหลับแล้วอะ
หมายความว่าไงอะ
ไม่รู้สิเธอคงไม่สบายละมั้ง
ไม่ได้อาบน้ำใช่ไหม
เปล่าทำไมเหรอ
ไม่มีอะไรหรอกบอกด้วยผมโทรหานะ
โอเคบาย
บาย ให้ตายสิ ริเจตริเจต ริเจต ริเจสนี่แม็กซ์เปิดประตูสิผมรู้คุณอยู่แล้วผมเห็นรถอะ เปิดประตู ริเจตเปิดประตูสิผมรู้คุณได้ยินนะ แมวหน้าอย่าให้ผมแฉแล้วว่าคุณเป็นยังไงอะคุณติดเหล้า งอมแงมเลยเชียว ชอบแบบนี้ใช่ไหม คิมเบอรี่เปิดประตูสิให้ตายเถอะ บ้าจริง คุณทำทุเรศมากรู้ไหม เราต้องผ่านไปได้สิ สวัสดีครับผมอยากให้รถตำรวจและก็รถพยาบาลมาที่นี่ด่วนเลยนะครับผมคิดว่าแฟนผมกำลังคิดฆ่าตัวตายเธอเคยขู่จะทำแบบนั้นนี่ผมเรียกเธอมาชั่วโมงหนึ่งแล้วเธอไม่ตอบแถมปิดไฟด้วยนะครับ ฟังนะผมรู้สึก ผมไม่สบายใจจริงๆอะ เราคงต้องพังประตู
กุญแจอยู่ไหน
ผมไม่มีกุญแจ
แล้วนี่ไม่ใช่บ้านคุณเหรอ
เปล่า
บริเจตบริเจตคุณอยู่ไหมนี่ตำรวจ NAPD นะถ้าคุณได้ยินก็ช่วยตอบด้วย คิมหรือบริเจตก็ได้ ถ้าคุณได้ยินเรา ให้เวลา1 นาทีไม่งั้นจะตัดสินใจขั้นเด็ดขาดกับคุณนะครับ
จริงเหรอ
เปล่าแต่ต้องขู่ออกไปก่อนงั้นน่ะ
อืม เฮ้ย อืม
คุณได้ยินผมเรียกนานแค่ไหนแล้ว
อืมคง5 หรือ 10 นาทีมั้ง อืม แม็กซ์
เธออยู่ไหน
ในห้องฉันน่ะ
มีนะรู้ไหม ฉันจะพนันนัดนี้หมดเลยไม่ให้กระเด็นไปนัดอื่นด้วยตกลงไหม นายฟังหรือเปล่า โอเคนายฟังฉันให้ดีนะ ใช้แทง1,500ค่าฮาวายเรนโบว์จดไว้เออนะ ฉันรู้นะ ฉันรู้ นายจะรับพนันไหม
เอ้ยแม็กเป็นไงบ้าง
เรื่อยๆอะ ไม่ว่านะถ้าฉันจะดูถ่ายทอดพายสปอร์ต
คราวนี้ใครล่ะฮาวายเหรอ
ใช่
เล่นข้างใคร
แบบนี้ต้องเล่นเรนโบว์สิ นายคิดว่าไง
ฉันเหรอฉันว่าซานดิเอโก้น่าจะมานะแต่ฉันไม่เชี่ยวชาญเรื่องนี้หรอกเล่นมากและจน
ฉันมีปัญหาเหรอ
แต่ที่แน่ๆคือเธอยังดื่มอยู่
อีก10 นาทีจะปิดแล้วขับรถกลับหรือเปล่า
เปล่าเออนี่เออไม่เป็นไร
นายจะดูช่วงที่เหลือก่อนก็ได้
ไม่ละไม่ดีกว่านะฉันต้องกลับไปอพาร์ตเมนต์น่ะ อืม อืม เอ๊ะกระเป๋าหายไปไหน
ทำหายหรือเปล่า
เปล่าสงสัยลืมไว้ที่อพาร์ตเมนต์มั้งคือเอางี้นะฉันไม่ให้คราวหน้าได้ไหม
ได้ไม่มีปัญหา
โอเค โอ้ตายละ บ้าเอ้ย นี่ มาแล้ว รอเดี๋ยวรอเดี๋ยว มาแล้วจ้ะหนูมาแล้ว หึ ไม่นะ ไม่ ไม่ ไม่นะไอ้บ้าไอ้บ้า แกมันบ้า ดัก ดัก มานี่เดี๋ยวนี้เลย รีบมาที่นี่เดี๋ยวนี้เลย ใช่ ขอร้องพาใครมาสักคน ตำรวจหรือรถพยาบาลก็ได้ รูมเมทฉันฆ่าตัวตายเขาตายแล้ว
เขาอยู่บ้านตลอดเวลาเลยเหรอ
ไม่รู้สิ